วิดีโอนี้ก็จะพามาดู เอฟเฟกต์ Spotlight ใน Camtasia สองพันยี่สิบสอง เอฟเฟกต์ Spotlight ก็คือไฟฉายที่เราฉายในวิดีโอนั่นเองนะครับ ในการจะใส่เราก็คลิกไปที่ Visual Effect นะครับ เลื่อนไปที่ด้านล่าง แล้วก็ลาก Spotlight ไปวางที่ Canvas นะครับ หรือจะลากมาวางที่คลิปที่ Timeline ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็น Spotlight หรือว่าไฟฉายนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกำเนิดแสงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับทิศทางของแสง ว่าจะให้ฉายไปที่ไหนนะครับ ฉายใกล้ไกลนะครับ เราก็สามารถจะเลื่อนเพื่อปรับทิศทางได้นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถจะใส่ แอนิเมชันเข้ามาเพื่อให้แสงนั้นเกิดการเคลื่อนไหว ซึ่งก็จะทำให้วิดีโอนั้นดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ในการปรับแต่งให้แสดงเฉพาะช่วงที่เราต้องการนั้นนะครับทำได้สองวิธีด้วยกัน เวลาที่เราใส่เอฟเฟกต์ไปแล้วเนี่ย เมื่อคลิกไปที่ลูกศรนะครับ ก็จะแสดงเอฟเฟกต์ที่คลิปนะครับ เมื่อเราคลิกไปนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ เราสามารถจะกำหนดช่วงที่ต้องการให้แสดงเอฟเฟกต์ได้นะครับ ต้องการให้แสดงช่วงไหนเลื่อน playhead ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ จากนั้นก็คลิกไปที่จุดเริ่มต้นนะครับของเอฟเฟกต์แล้วก็ลากให้พอดีกับ playhead ครับสุดท้ายนะครับ สุดท้ายต้องการให้แสดงไปถึงไหน เราก็เลื่อน playhead ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็ไปปรับในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นการกำหนดช่วงวิธีแรกนะครับ วิธีที่สองก็คือแบ่งคลิปครับ ไปที่จุดเริ่มต้น แล้วก็คลิกที่ Split นะครับ จากนั้นก็ไปจุดสุดท้ายของช่วงที่เราต้องการจะใส่ Spotlight นะครับ คลิกไปที่คลิป แล้วก็คลิกไปที่ Split จากนั้นเราก็ลาก เอฟเฟกต์ไปวางในช่วงที่เราต้องการที่เราได้แบ่งเอาไว้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะปรับแต่งเอฟเฟกต์ได้นะครับ ในการปรับแต่งก็ไปที่ Property นะครับ Color เนี่ยเราสามารถจะปรับสีของ Spotlight ได้เมื่อคลิกไป จากนั้นเราก็ไปเลือกสีหลังจากที่เลือกสีแล้วนะครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปตามสีที่เราได้เลือกเอาไว้นะครับ เราสามารถ จะ ปรับความทึบหนา ความทึบความบาง นะครับของสี ปรับ brightness ปรับโฟกัส นอกจากนี้นะครับเรายัง ใส่แอนิเมชันเข้ามาเพื่อให้แสงนั้นมีการเคลื่อนไหวได้นะครับวิธีการ ไปที่จุดที่ต้องการจะใส่แอนิเมชันนะครับ แล้วก็คลิกไปที่คลิป กด Shift A นะครับ แล้วก็ ไปคลิก ลาก จะให้สี แสงนั้นไปแสดงในส่วนไหนนะครับ จากนั้นก็ลองเล่นดู ถ้ามันเร็วไปเราก็ ขยับให้มัน แสดงนานขึ้นนะครับ เราสามารถจะใส่ แอนิเมชันเข้าไปได้อีกนะครับ จากนั้นเราก็ไป ปรับ การฉายแสงนะครับว่าจะให้ฉายแสงไปที่ไหน ถ้าต้องการให้แสดงต่อเนื่องครับให้เราเลื่อนให้มันติดกันนะครับ อันนี้สองวินาที จากนั้นก็ลองเล่นดู ครับนี่ก็จะเป็นการใช้ Spotlight นอกจากนี้นะครับเราก็ยังสามารถจะปรับในส่วนนี้ได้นะครับ อันนี้ใช้สำหรับในการหมุนภาพนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยใช้สำหรับเลื่อนภาพแบบนี้ อย่างเช่น ตรงนี้นะครับ เราสามารถจะ เลื่อนภาพได้นะครับนี่ก็จะเป็นการใช้ Spotlight นะครับ